เอาล่ะทุกคนในอีกไม่กี่วันนะคะ เราก็จะมีอัปเดตใหม่เข้ามาแล้ว ตื่นเต้นกันไหมเอ่ย วันนี้เราก็จะมาดูนะคะว่ามีอัปเดตอะไรบ้างที่จะเข้ามาในเดือนนี้ค่ะ อันดับแรกแน่นอน Saint Lily Awake ค่ะ ในที่สุดก็มาแล้วนะคะ อลังการมาก ทาง Official เนี่ยก็เพิ่งปล่อยวิดีโอกันไปสดๆร้อนๆด้วยค่ะ ทุกคนไปหาดูได้นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง แล้วก็พลังของ Saint Lily Awake ก็คือเสรีภาพนั่นเองค่ะ ต่อมาอัปเดตที่สอง ก็แน่นอนนะคะ จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก อี พี ที่สิบสอง ค่ะ ที่เรารอคอยกันอยู่ จากเนื้อเรื่อง อี พี ที่สิบเอ็ด เนี่ย ซึ่งแบบเข้มข้นมากบอกเลย ตอนนี้อยากจะรู้แล้วว่า อี พี ที่สิบสอง เนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ จากที่เราดูพร้อมกันไปในไลฟ์เนี่ย Silent Salt เหมือนจะไม่ใช่คนไม่ดีนะ แต่ในทีเซอร์อะทำไมเปิดมาแล้วทำให้ Silent Salt เราดูร้ายๆหน่อยล่ะ อืม ตรงนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเนื้อเรื่องจะออกมาเป็นยังไง ก็รอดูกันเนาะ เดี๋ยวเราก็มาไลฟ์ดูด้วยกันเหมือนเดิมดีกว่า ดีไหม ตื่นเต้นไปพร้อมกันแล้วก็จะได้คุยกันด้วยเนาะ ต่อมาค่ะ อันดับสาม มินิเกม Tower Defense นะคะ โดยเขาก็จะเน้นไปที่โชคแล้วก็กลยุทธ์ที่เราวางแผนนะคะ จากภาพก็ดูเหมือนจะมี monster เป็นรูปเกลือเนาะ แล้วก็ดูเหมือนว่าเราจะต้องคอยปกป้องลูกแก้วที่อยู่ตรงกลางนะคะ อัปเดตที่สี่ สิ่งที่ทุกคนถามเข้ามาเยอะมากๆๆๆๆนะคะว่า skin จะมาตอนไหน คำตอบก็คือนี่ ตอนนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะปล่อยมาแล้วนะ โดย skin นี้นะคะ ก็เป็นธีมที่ได้มาจากตำนานเทพกรีกอีกแล้วนะคะ ที่มีเทพหรือว่าวิญญาณผู้เฝ้าแม่น้ำแห่งความตาย นำพาวิญญาณข้ามแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ไปสู่ปรโลกค่ะ ก็คือ Silent Salt นะคะ เป็นผู้นำพาวิญญาณ แล้วก็ดูเหมือนว่า Saint Lily จะเป็นวิญญาณนั่นเองนะคะ ก็อย่าลืมเตรียมลูกบาศก์เอาไว้เยอะๆนะ ทีมนี้สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็แถมม้าเนี่ยก็มี skin ด้วยนะ เรียกว่าคุ้ม แนะนำให้ทุกคนเตรียมไว้เยอะๆเลยนะ แล้วก็อีกหนึ่ง skin นะคะ ที่กำลังจะมาก็คือ skin ต้นไม้แห่งความหวังค่ะ โดยจะเป็น skin ต้นผนึกที่อยู่ในอาณาจักรเอลฟ์นั่นเอง แล้วก็อีกหนึ่ง skin ก็คือ skin รูปปั้นอารีนานะคะ อันนี้ใน พี ดี Talk เขาก็แอบไว้อยู่นะ ยังไม่เปิดเผย แต่เป็นรูปปั้น อเวคเซนต์ลิลลี่ค่ะ เห็นว่าจะมีแอนิเมชันด้วยจริงหรือเปล่าก็ต้องติดตามกันนะคะ แล้วก็มี candy วิเศษค่ะ ของคุกกี้ Green Tea Boost กับคุกกี้ลิลลี่แห่งขุนเขา โดยทั้งคู่เนี่ยก็จะเป็นคุกกี้ในธาตุพืชนะคะ แล้วก็รวมถึงเซนต์ลิลลี่ด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีมินิเกม Secret Garden นะคะ ที่ทุกคนรักมากๆ กลับมาอีกแล้วค่ะ คิดว่าน่าจะคล้ายแบบเดิมนั่นแหละ แต่ก็มีเปลี่ยนธีมนะคะ ให้เหมาะกับธีมของอัปเดต patch นี้เนาะ ใครรอคอยอยู่กรุณายกมือขึ้นค่ะ เดี๋ยวจะได้เล่นแล้ว และอันสุดท้ายที่จะมาในเดือนนี้ก็แน่นอนนะคะ Beast Raid ระดับ Master แล้วก็ Challenge ค่ะ สำหรับอัปเดตของเดือนตุลาคมก็มีเท่านี้นะคะ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ